ครับสรรหาแต่จะแดกวันนี้จะมา ต้มพะโล้ใส่ไก่นะครับ วัตถุดิบต่างๆก็มี ไก่ใช้ไก่เป็นส่วนสะโพกแล้วก็เลือดนะครับ ผักชี กระเทียมพริกไทยเม็ด ข่าเครื่องพะโล้ น้ำตาลปี๊บนะครับ สุดท้ายก็ไข่นะครับ วัตถุดิบมีเท่านี้ต่อไปดูวิธีการทำเลยครับ เราตอนแรกจะตำรากผักชีกระเทียมแล้วก็ พริกไทยเม็ดครับ เราตั้งน้ำต้มไข่เลยครับ ครับตอนแรกก็ตั้งน้ำใส่เกลือครับ ครับแล้วก็ตามด้วยรากผักชี กระเทียมพริกไทยเม็ดที่เราโขลกไว้ครับ ครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องพะโล้ครับ ครับก็ตามด้วยข่าทุบครับ ครับแล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วดำครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ครับน้ำเดือดก็จะตาม ด้วยไก่ลงไปเลยครับ ครับพอเดือดไก่สุกก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับ ครับชิมแล้วปรุงรสถูกใจก็ ใส่ไข่ลงไปครับ ชอบหวานชอบเค็มไงก็ปรุงเอานะครับถูกใจปากแล้วก็ ใส่ไข่ลงไปเลยครับ ถ้าเขาเปิดถูกใจก็จะตามด้วยเลือดเลยครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดก็ผักชีครับ ก็เป็นเสร็จครับ ต้มพะโล้ไก่ง่ายตามสไตล์บายสรรหาแต่แดง ลองตามดูครับ ง่ายๆอร่อยชัวร์